สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Win Ease Cook และไปพบกับวัตถุดิบหลักของนี้กันเลยนะครับ หมูคุโรบุตะสไลด์นะครับ ก็วันนี้จะเป็นเมนูอาหารจานเดียวนะครับ เป็นเมนูง่ายๆ สามารถทำกินได้เด็กๆชอบแน่นอนนะครับ และเดี๋ยวนี้ผมจะทำเมนูข้าวหน้าหมูเกาหลีให้ดูกันนะครับ มาลุย วันนี้ผมใช้หมูสไลด์500 กรัมนะครับ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำละ ไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไป น้ำมันงา 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส 1 ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่า 30 มิลนะครับ ถุงมือสะอาด โอเค เดี๋ยวเอาเข้าตู้เย็นนะครับ รอจนกว่าเราจะพร้อมผัด หรือถ้ามีเวลาหมักให้ได้ 1 ชั่วโมงนะครับ เนื้อจะอร่อยเลยสำหรับซอสเกาหลีนะครับ หม้อมีน้ำ 200 ซีซี โชยุ 2 ช้อนโต๊ะ มิริน 1 ช้อนโต๊ะ ซอสฝาเขียว 1 ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะ น้ำมันงา 1 ช้อนโต๊ะ อุ๊ปส์ เยอะไปหน่อย ไม่เป็นไร ขิงสับ กระเทียมสับ อย่างละครึ่งช้อนโต๊ะ งา 1 ช้อนโต๊ะ ตั้งไฟให้เดือด ชิมหน่อย อยากได้รสอะไรเพิ่มก็ใส่เพิ่มนะครับ ถ้าอยากได้หวานก็ใส่หวาน อยากได้เค็มก็ใส่โชยุเพิ่มเนาะ เดี๋ยวเริ่มผัดกันเลยนะครับ หมู ใส่มาให้หมดเลย พอหมูเริ่มสุกนะครับ น้ำซอสที่เราเตรียมไว้ ผมจะตักใส่ไปสักประมาณ 1 กระบวยใหญ่ๆนะครับ กระบวยครึ่งแล้วกัน เคี่ยวไปเรื่อยๆเลยนะครับ ให้น้ำมันงวด กินแล้วครับ ข้าวหน้าหมูเกาหลีครับ ง่ายๆ เอาข้าวอย่างนี้ สัก 2 ชิ้น 3 ชิ้นอย่างนี้ ให้สวยๆหน่อย กลิ่นนี่โคตรหอมงาเลย กินเลยครับ กิมจิหัวไชเท้าครับ โคตรเข้ากันเลย หมูนี่รสชาติดีมากเลยนะ แล้วก็ ส่วนหมูสไลด์ครับ เวลาซื้อมาแล้วเอามา ผัดอย่างเงี้ยผัดนานหน่อยก็ไม่เป็นไรนะมันไม่ได้รู้สึกกระด้างเลย โหดีมาก กลิ่นหอมงา เขาก็ทำง่ายมากด้วย โอเค แล้วผมขอตัวไป enjoy ที่เหลือให้หมดกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย